สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะ ผมก็จะมาแต่งตัวให้เพื่อนๆดูแบบแต่งเต็มสำหรับผมที่ผมเล่นปัจจุบันนะ ผมก็จะย้ำนะว่าผมเล่น 2 ตัวละครนะครับผม จะมีตัวละครที่แต่งถึกกับตัวละครที่แบบเล่นเล่น no mod คำว่า no mod ก็คือ แบบว่าแต่งตัวไม่ถึกนะครับผม อันนี้คือแบบไม่ได้แต่งตัวอะไรนะเพื่อนๆเนี่ยที่มีบวก 5 บวก 0.5 นี่ก็คือ emblem นะเนี่ยกับ body 11 นะ คือไม่ได้แต่งตัวอะไรก็บวกนะ สำหรับใครที่รู้ว่า emblem คืออะไร emblem ก็คืออันนี้นะครับผมรูปดาวนี้นะครับผม ก็จะเป็นแบบ รูปแบบนี้นะ แบบตาโลโก้อย่างนี้นะครับผม ส่วนโลโก้แรกก็จะมีก็จะบวกอยู่ที่ speed บวก 0.2 นะครับผม body บวก 5 นะครับผม ผมใช้เป็นของคาร์บอยนะ อันที่เป็นแสงวิบวับอย่างนี้คือมันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ มันช่วยแค่เท่เฉยๆนะเพื่อนๆ ส่วนอันที่ 2 ก็จะเป็นอันนี้นะครับผมเป็นป้ายนะ เป็นป้ายแบบ ใหญ่ ๆ อย่างนี้นะครับผม ก็จะบวก 6 นะครับผม แล้วก็ speed บวก 0.3 นะ ก็จะประมาณนี้ก็จะยืนข้างหน้าก็จะประมาณนี้นะครับผม เป็นอยู่ที่ ประมาณนี้เลย มาเดี๋ยวผมก็จะมาแต่งให้เพื่อนๆดูนะแบบไล่เป็นทีละ step นะแบบ แน่นๆนะที่สายถึกเขาแต่งกันปัจจุบันนะครับผม ผมก็จะมีตัว 2 ตัวละครที่ผมบอกนะ อันนี้คือตัวละครที่ผมเล่นแบบว่า no mod ไม่แต่งตัวอะไรนะครับผมไม่แต่งถึกอะไรก็ประมาณนี้นะ เพราะว่าส่วนมากเขาก็จะแบน คนที่แต่งตัวถึกนะ ส่วนตัวที่ 2 ผมจะเล่นเป็นตัวนี้นะ เป็นตัวเกาหลีใต้นะ เพราะว่าของมันถูกนะ ตอนนั้นที่ผมซื้อมันเป็นของถาวรแล้ว ผมก็จะกด save เลยแล้วกันนะครับผม มา ก็จะไล่ตั้งแต่หลังมานะ อันนี้คือ step ผมก็จะไล่ข้างหลังมานะครับผม ข้างหลังก็จะมีเสื้อเนี่ย ของGo Stop นะครับผม แล้วก็ ยิบย่อยอย่างนี้นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วผมก็จะกดดูแต่ละอันให้เพื่อนๆดูนะ อย่างเช่นเสื้ออย่างนี้ผมก็จะเอาเป็นแบบเสื้อก่อนละกันนะครับผม ส่วนมากที่เขาจะแต่งกันเขาก็จะใส่ลายนะครับผม ใส่อันนี้นะครับผม ของDevil Can นะ แล้วก็แบบกระเป๋าหลังชูช็อกนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะ หรือถ้าอยากวิ่งเร็วก็ใส่เป็นอันนี้ก็ได้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่อยากรู้ว่า สองอันนี้มันแตกต่างกันยังไงครับ ก็แพลตินัมก็ต้องดีกว่าอยู่ของทองอยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆลองดูนะ เนี่ยก็บวกประมาณนี้เลยนะครับผมก็หยุด stop คลิปดูได้นะครับผม แล้วก็มาดูแพลตินัมนะครับผม ดูความโกงของแพลตินัมครับผม แล้วถ้าเป็นของธรรมดาล่ะ เพื่อนๆก็ดูแค่นี้เอาก็รู้ว่าของแพลตินัมมันโกงอยู่แล้วนะเพื่อนๆ ส่วนกางเกงผมก็มีหลายตัวนะ ผมก็จะใส่แพลตินัมให้เพื่อนๆดูก่อนนะ แพลตินัมก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนBlack Panther นะครับผมก็ได้อ่านผิดอ่านถูกก็ขอโทษด้วยนะครับผม เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผมของชูช็อค ชูช็อคก็จะประมาณนี้โคตรน้อยเลยบอกเลย แตกต่างกับอันนี้มากเลย อันนี้ของ บอลทอรัดนะครับผม เพื่อนๆลองดูดิ รัดมากเลยกางเกงรัด รัด ส่วนอันนี้เป็น Go Stop นะ เนี่ยต่อมาก็เป็นของเจลลี่เนี่ยเพื่อนๆก็ วัดความแตกต่างเลยก็ได้นะครับผม ส่วนอันนี้ก็ใส่เป็นอันนี้ละกันของ Go Stop นะครับผมมาผมก็จะไล่เป็น step แรกเลยแบบ คือจะไม่แต่ง bug นะสำหรับผมคิดของผมเองนะ ขั้นตอนแรกผมก็ใส่ตรงนี้ก่อน ใส่มา กด save ก็ได้ ต่อมาครับผม ไล่ไปทีละ step นะก็จะใส่เป็นนี้อันนี้ แล้วก็กด save นะครับเพื่อนๆจากนั้นก็รองเท้าเพื่อนๆถ้ามีแพลตินัมก็ใส่ไปเลยนะครับผมแต่ว่าต้องใส่ทีหลังนะต้องเอาของวันก่อน แล้วค่อยมาเป็นของถาวรนะครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้ครับผม ปึ๊บแล้วก็กด save นะครับ จากนั้นก็เป็นกางเกงเพื่อนๆก็เลือกเอาเลยว่าอันไหนบวกเยอะสุดนะครับผมแต่ว่าผมจะไม่ใส่แพลตินัมนะผมก็จะใส่เป็นของพวกนี้ให้เพื่อนๆดูก่อนนะ เนี่ยก็จะใส่ไปเลยมีอยู่3อันที่ต้องใส่นะอันนี้ ของชูช็อกแล้วก็ของบอลทอรัสนะครับผมเป็นตุ๊กตาอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ผมก็จะใส่เป็นกางเกงอันนี้แล้วกันนะ มันค่อยแบบสี จี๊ดๆหน่อยหรือจะเป็นอันนี้ก็ได้นะเพื่อนๆนะ เฮ้ยมันลดใช่ไหมเนี่ย อันไหนเพิ่ม ผมจะเอาเป็น body แล้วกัน body มันเพิ่มแล้วก็กด save นะเพื่อน จากนั้นก็เป็นถุงมือเราก็เอาไปใส่ทีหลังนะเพราะว่ามันจะ bug เพราะมันเป็นของถาวรไง ผมคิดไปเองไหมไม่รู้ ต่อมาเพื่อนๆก็มาใส่เป็น เป็นลายนะเป็นลายลาวาน่าก็ได้นะ ถ้าจะแต่งสายถึกนะก็จะเอาเป็นลาวาน่าแล้วก็ กระเป๋าหลังชูช็อคนะครับผมแบบนี้ต่อมาก็เป็น Black Devil นะ Devil Can แล้วก็กด save นะครับผม ประมาณนี้เลยอันที่ผมเล่นปัจจุบันนะ ต่อมาก็เป็น แว่นตา นะกด save เรียบร้อย ต่อมาครับผมก็ใส่อันนี้อยากใส่อะไรก็ใส่ได้เลยนะหมวก แต่ที่ผมจะใส่นะผมจะใส่เพื่อนๆดูก่อนนะเอาเป็น อันนี้แล้วก็อันนี้ครับ แล้วก็กด save ก่อนเลย มันจะมีหมวกอยู่3ใบใช่ไหม4ใบเนี่ยจะใส่ความแตกต่างให้เพื่อนๆดูเลย ของ Go Stop เพื่อนๆเราดูเนี่ย104แล้วตอนนี้ อันนี้105เอาเป็น body นะ มันลดอ่ะผมจะแต่งเป็น body แล้วกันนะผมก็จะเอาเป็นของบอลทอรัสนะ เนี่ย แล้วก็ กด save บัตรทีนี้เราก็มาไล่เป็นของ ถาวรนะทีนี้ ที่ผมมีนะผมใส่อะไรบ้างละ อันนี้ใส่ไปแล้วนะเรียบร้อยเรียบร้อยนะ ต่อมาก็เป็นอันนี้ก็เรียบร้อยนะกางเกง ถุงมือผมก็จะใส่ถุงมือ ปึ๊บแล้วก็กด save นะครับ body ก็เต็มแล้ว ต่อมาก็เป็นของ ไอ้โม่งนะโม่งผมจะเรียกโม่ง แพทินัมละกันนะ อ่ะใส่ไปเลย ก็กด save นะครับผมเพื่อนๆลองดู อันนี้คือยืนหน้านี้นะครับผมยังไม่บวกกับบวก 11 ที่เราบวกนะ อันนี้คือ117นะ ตอนนี้ body 117 ความเร็วก็อยู่ที่ 2.2 นะครับผม มาเดี๋ยวผมจะยืนหน้าร้านให้เพื่อนๆดูนะ กด save ก่อน อันนี้คือยืนหน้าเกม อันนี้คือยืนหน้าเกมนะเพื่อน ยืนหน้าเกมก็228นะ body 128 ความเร็ว 2.7 นะครับผม ส่วนเหรียญแตกก็ 64 นะครับผม แล้วก็แคนก็บวก 10%นะ ส่วน Headshot ก็ 54%นะครับผม Headshot ก็คือหัวนี่ยิงบริเวณหัว body ก็ 128 ก็บริเวณลำตัวนะ ส่วน อันนี้ก็ 70%นี่ก็คือช่วงล่างเห็นไหมช่วงล่างแบบประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้ความเร็วนะ เพื่อนอยากได้ความเร็วใช่ไหมเพื่อนๆก็ ถ้าอยากได้ความเร็วก็เปลี่ยนเสื้อคลุมเป็นของ ไทเกอร์นะครับ เนี่ยใส่มาปุ๊บมันก็เป็น 2.9 แล้วก็ body มันก็จะลดนะ เดี๋ยวก็จะยืนหน้าให้เพื่อนๆดู เนี่ยมันก็จะความเร็วก็จะเป็น 3.4 นะครับผม body ก็จะลดลงนะครับผมก็จะเป็นเหลือ 126 นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆสำหรับใครที่ ถามผมมาว่าผมแต่งถึกได้เท่าไหร่นะผมก็ทำได้สูงสุด 128 นะ อ่ะเดี๋ยวก็เอาใหม่เอาใหม่ 128 นะไม่มีใครเชื่อผมก็ทำได้สูงสุด 128 นะเพื่อนก็ประมาณนี้นะผมจะเล่นอยู่ 2 ตัวนะ จะเล่น ถ้าใครแต่งถึกผมก็จะเล่นตัวถึกผม ถ้าใครเล่นแบบโนหมดไม่แต่งชุดถึกผมก็จะเล่นอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายนะครับ